รอยสักที่ผมว่าไปเมื่อกี้มันคืออะไรนะ เดี๋ยวพาไปดูในเป็นไอเทมที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ passive skill tree ของเราอ่ะให้เป็นอย่างอื่นนะ ไอ้เจ้าพวกรอยสักพวกนี้หาได้จากที่ไหนเนาะทุกคน ก็มาดู mechanic กันบ้างนะ ใส่ได้ที่ maximum ห้าสิบอ่ะใครไม่ชอบไม่ถูกใจเอาไปขายได้นะครับ ไปสุ่มนะไปลุ้นกัน บอกเลยนะครับว่ามีหลายคนสงสัยนะครับทุกคนว่า ไอ้แสงเรืองแสงนี้จาก passive ของเราเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ OkamiJ บอกเลยว่ามันเป็นรอยสักนะฮะ เอานะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม OkamiJ แล้วก็รายการ PoE Guide by OkamiJ จากช่อง OkamiJ กันอีกแล้วนะครับผมโอ้โหนะ มันคืออะไรนะ เดี๋ยวพาไปดูในคลังของเราก่อนนะครับผมนี่เลยนะ มันเป็นรอยสักมันเป็นหน้าตาแบบนี้นะทุกคนไอ้นี่ไม่ใช่นะ rune ไม่ใช่นะ มันจะมีคำว่า Tattoo อยู่เนาะเออ แล้วก็ไอ้เจ้ารอยสักพวกนี้แหละนะครับ สามารถเปลี่ยนอ่า passive passive skill tree ของเราอ่ะให้เป็นอย่างอื่นนะครับ ทุกคนตามสีนะตามสีนี่เดี๋ยวผมเอาออกมาก่อนนี่มันมี สาม สีใช่ไหมฮะก็สีเขียวก็จะเป็น Dex นะ สีฟ้าก็จะเป็น Int นะครับสีแดงก็จะเป็น Strength นั่นเอง บอกเลยว่าเป็นไอเทมที่สุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคนเปลี่ยน passive skill ของเราอ่ะให้เป็นอย่างอื่น ผมมี Dex เยอะเนาะเราก็เปลี่ยน Dex ของเราเป็นอย่างอื่นนั่นเอง ประมาณนั้นก่อนนะฮะก่อนจะไปดู mechanic กันก็แวบมาที่คลังของผมอีกแล้วนะครับไอ้เจ้าพวกรอยสักพวกนี้หาได้จากที่ไหนเนาะทุกคนบอกเลยว่ามันมันค่อนข้างติดลีกนะครับมันเป็นไอเทมแบบติดลีกมานะซึ่งลีกสองลีกที่ผมจะกล่าวเนี่ยผมไม่ได้เล่นนะฮะบอกเลยลีกเอสเซนเตอร์นะครับก็มีการเอา Tattoo เข้าไปใช้นะรอยสักนะแล้วก็ลีกเนโครโพลิสก็มีการเอารอยสักเข้าไปใช้อีกเช่นเคยนะแล้วก็ลีกนี้นะครับผมลีกของ Settler นะครับผมนี่เดี๋ยวพาไปดูนะครับ Settler ของเราจะเป็นยังไง เราต้องไปที่ King Mark ของเรานะไปไปเมืองของเราก่อน บอกเลยนะครับว่าถ้าสมมุติว่ามันเปลี่ยนไปยังไงนะ เพื่อนๆที่มาดูย้อนหลังสามารถคอมเมนต์ได้นะว่ามันยังมีอยู่ไหมนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเมนต์ตอบให้นั่นเองนะครับผมเผื่อมันจะเอาเข้าไปในคอนเทนต์ลีกอื่นๆนั่นเองนะครับซึ่งลีกของ Settler เราก็จะหาได้จากการส่งวัตถุดิบหรือว่าแร่นะครับผมในการส่งไปเมืองต่างๆนะครับเมืองที่เป็นสีเขียวๆแบบนี้นะฮะนี่สัญลักษณ์แบบนี้นะนี่สองอันเลยสองเมืองนะครับก็จะเป็นเมืองนากาคานุนะครับถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็เทโอนุยนะครับผมนี่ มันจะได้รอยสักหรือว่า Tattoo มานั่นเองนะครับผมนี่เพื่อนๆที่จะหามาใช้หามาขายนะเป็นของดีมากๆราคาก็ดีมากๆนะครับผมบางอันก็สามารถทำเงินให้เราได้เยอะเลยนะครับต่อมาเนาะเราบอกว่ารอยสักคืออะไรไปเรียบร้อยแล้ว หาได้จากที่ไหนไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดู mechanic กันบ้างนะเฮ้ยหลายคนรออันนี้นะ OkamiJ แบบลีลามากนะ วิธีใช้นั่นแหละนะ เราก็หารอยสักที่เราอยากจะใช้มานะ เอาสักอันนึง เอาสักอันนึงนะ สมมติว่าผมอยากใช้อันนี้นะ อันนี้มันเป็นแบบว่าเพิ่ม cold resist นะ ป้องกันน้ำแข็งนะครับผม สุดยอดไหม สุดยอดนะ ที่จริงอ่ะ เราต้องหาจาก mod อะไรต่างๆมา กว่าจะได้มันมาเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทั้งอันเลย เอาไปหมดเลยนะครับ เนี่ยเราก็เปิด passive มานะ เพื่อนๆต้องระวังด้วยนะ เวลาเรากดไป passive มันจะหายได้เนี่ย เรามี สองร้อยสิบสอง เนาะ เราใส่สีเขียวไป อ่า ที่ node passive ที่เป็น DEX นะ อ่า ถ้าสมมติ Strength ก็ใส่ node Strength นะครับ แล้วก็ INT ก็ใส่ที่ node INT นั่นแหละนะครับผม เรากดเข้าไป ผมอยากได้กันน้ำแข็งเนาะ เอา เอา เอาตรงนี้ให้มันต่อกันนะ อันเนี้ยผมก็ใส่มาแล้วนั่นแหละนะ เป็นกัน stun นะ ใส่ สิบ อันเลย ก็กัน stun ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเจ๋งไหมเจ๋งนะสุดยอดมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกผลเสียของความสุดยอดของมันนะ มันทำไมมันมันโดนนะ มันโดนแบบโดน nerf นะฮะ โดน nerf กดไปนะครับ นี่ได้ต้านทานน้ำแข็งมาทุกคนอ่าสุดยอดแล้วก็ DEX เราหายไปนี่เหลือ สองร้อยสอง นั่นเองนะครับโดยโดยเปลี่ยนนี่แหละเออเปลี่ยน DEX เป็น passive ที่เราอยากได้นั่นเองนะครับ หามาเนาะอันนี้คือวิธีการใช้นะครับ ส่วนเราจะลบออกได้ไหมนะครับ ลบออกได้ไหมได้นะครับ โดยการกด scrolling หรือว่านี่กดทับไปอีกอันหนึงเลยนะครับผมเนี่ยกดทับไป ผมกดโคไปนะ โค damage ไปเห็นไหมเรากดได้ แล้วก็เราเอาออกได้ลบแบบไม่ไม่ไม่เอาอันอื่นมาใส่ละไม่ไม่อยากให้มีก็กด scrolling ไป off off scrolling นะครับผมรอยสักพวกนี้เนี่ยเราสามารถใส่ได้ที่ maximum ห้าสิบ อันนะครับทุกคน ห้าสิบ อันนะแต่คงใส่ไม่หมดหรอกนะ ใครจะไปอัพเวอร์วังขนาดนั้น อาจจะมีก็ได้อาจจะมี แล้วก็รอยสักพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้นะครับผมนี่เลย มันจะมีข้อมูลอยู่ประมาณนี้นะครับผมทุกคนแบบว่ามาแกนก้ารอยสักนะครับ แล้วก็ Loyalty รอยสัก Attribute Notable Honored รอยสักนะครับ มันจะ limit ที่ หนึ่ง อัน แต่ว่ารอยสักพิเศษพวกนี้เนี่ยมันมันประมาณว่าโดนปิดการใช้งานไว้แล้วนะครับทุกคน เพราะว่ามันมันโกงเกินไปนะครับ หวังว่ารอยสักพวกเขาจะกลับมาอีกครั้งนะครับผม มาดู mechanic สุดท้ายกันนะครับทุกคน mechanic สุดท้ายก็คือเราเนี่ยสามารถเอารอยสักนะไปขายนะครับ เพื่อแลกรอยสักอันใหม่ได้นะครับ อย่างผมจะเอาอันนี้ไปขายนะอ่าหลบสถานะพิษนะครับผมนี่เอาไปขายนะสามต่อหนึ่งนะทุกคนผมขาย หก ก็ได้ สอง กล่องมาได้อันไหนไปลุ้นกัน โอ้ได้เพิ่ม Recovery เลือดนะครับผม อะไรประมาณนี้นะอ่าใครไม่ชอบไม่ถูกใจเอาไปขายได้นะครับ ไปสุ่มนะไปลุ้นกัน แล้วส่วนสุดท้ายนะครับ พาทุกคนมาดูรอยสักกันบ้างนะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมนี่ก็ขออนุญาตใช้อันนี้เลย Currency Exchange นะครับผมใครสนใจเกี่ยวกับ Currency Exchange นะครับมุมขวาบนสุดของหน้าจอนะเราก็จะแบบว่าแนะนำการใช้แบบ mechanic การกดที่ สุดยอดมากๆนะ จะทำให้เรากดได้รวดเร็วว่องไวนะครับผมขายของก่อนนะนี่เลย Tattoo นะครับผม Tattoo นี่ไง มันจะมีทุกสีเลยนะครับ ก็จะมาแนะนำในนี้ให้ดูแล้วกันนะมันมีอะไรบ้าง มันก็จะมีคล้ายๆกันนะครับแต่ด้านของ Dex เนาะ Dex ก็จะมีกันโคนะ ถ้าสมมุติว่าเป็นด้านของ Int นะมันจะเป็นกันอะไรไปดูกัน มันจะใกล้ๆกันนะครับ นี่มันมีต้าน Chaos ด้วยนะครับผม รู้สึกว่ามันจะมีต้านสายฟ้าอีกสักอันหนึ่งนะ นี่มีต้านสายฟ้าด้วยนะครับ ไอที่เป็นรอยสักที่ใส่ passive ทาง Int น่ะจะดูดีกว่านะเนี่ยมีกัน Chaos มีกันสายฟ้าด้วยนะครับ สีแดงน่าจะกันไฟนะ นี่เลยนะครับผมกันไฟเนาะ แล้วเพื่อนๆเนี่ยอยากได้อันไหนก็ลองมาเลือกสรรดูนะครับ เลือกสรรดู แล้วก็อีกอันหนึงนะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นรอยสักอีกแบบหนึ่งนะครับ ทุกคนเนี่ย Journey นะ รอยสักแบบ Journey นะครับผม ก็จะใช้แปลกจากเพื่อนไปหน่อยนะครับ เพราะว่าอันที่แปลกมากกว่านี้โดนไปแล้วนะ ไม่ให้ใช้ เหลือแต่ Journey นะ Journey เราก็เอาไปใส่ที่ not able นะครับ not able ที่มันเพิ่ม สามสิบนะทุกคนเนี่ย พวกนี้นะฮะ นี่ สีฟ้าก็เอามาใส่สีฟ้านะ สีแดงก็มาใส่สีแดงนะ เหลือแค่อย่างละอันเองนะครับทุกคน อย่างทางด้านของ Dex นะครับ ก็จะไปเพิ่มของ mana นะครับ เพิ่ม mana สามสิบ นะ เอา Dex หายไป สามสิบ นะฮะคุ้มไม่คุ้มไม่รู้นะ ต้องลองกันนะ อันนี้ก็เอา Int ออกไป สามสิบ นะ แต่ว่าเพิ่ม maximum energy shield สี่สิบ นะครับ ส่วนทางด้านของอันสีแดงก็จะเพิ่มเลือด ยี่สิบห้า นะครับผม แล้วก็ strength เราหายไป สามสิบ เนาะ ประมาณนี้แหละนะครับทุกคน ก่อนจะจากลานี่พามาดูไก่ก่อนนะ ไก่ที่เราเลี้ยง ไม่ใช่ละ มาพามาดูของ passive ของผมบ้างนะ อ่า ว่าผมใส่รอยสักอะไรบ้างนะ เผื่อเพื่อนๆอยากรู้ว่า OkamiJ ใส่อะไรบ้างนะ ทางด้านของ maximum energy shield สามเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ Int นะ อ่า ได้ของ energy shield สามเปอร์เซ็นต์ ยังดีกว่านะ เพื่อนๆต้องชั่งน้ำหนักด้วยนะ บางทีเนี่ยเรามาชี้ดูนะ การที่เพิ่ม int นะครับ เพิ่ม ห้า หน่วย เราจะได้ อ่า energy shield หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ node หนึ่งมันเพิ่ม สิบ ใช่ไหม เราจะได้แน่นอน สองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใส่รอยสักอ่ะจะได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะ ได้มาอีก หนึ่งเปอร์นั่นเอง ผมก็เลยเลือกใส่นะ mana ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับผม ใส่ไปรัวๆเลยครับผม ตัวผมนะ ใส่ไปรัวๆ ใส่จนถึงแค่นี้นะ แล้วก็มาดูข้างล่างกันบ้างนะครับ ข้างล่างก็ทาง Dex นะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ใส่หลบ stun นะครับผม ใส่ สิบ เม็ดเลยก็ได้หลบ stun ร้อยเปอร์นะ ดีไหมดีนะครับ เท่มากนะ นี่แหละมันโกงแบบนี้แหละนะ อันที่แบบ special มันเลยโดนปิดไปทุกคนนะครับมันโกงเกินนะฮะ มันโกงเกิน นี่ก็ใส่แค่นี้แหละนะครับผม ก็ถ้าอยากได้อะไรก็มาหาใส่นั่นเองนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับผม มาดูสวนฟักทองกันบ้าง <laughs> ไม่ใช่ละ นอกเรื่องพาพานอกเรื่องตลอดนะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับทุกคนสำหรับ Tattoo นะครับ Tattoo หรือว่ารอยสักนั่นเองนะครับผมนะมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ บอกว่าเพื่อนๆจะได้รู้เกี่ยวกับเจ้ารอยสักนี้นะ เหมือนตอนผมกลับมาเล่นนะครับผมก็สับสนมากเลยนะครับผม ก็ส่วนเรื่องข้อมูลของรอยสักหรือ Tattoo นี่ ถ้าสมมติว่าผมขาดตกบกพร่องประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอตัวลากันไปก่อนละกันนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจให้ด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง กดติดตามกันด้วยล่ะนะ ไปก่อนละกันนะครับผม บ๊ายบาย ครับผม